สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน อี พี ที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ด กันค่ะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้พี่ๆท่านใดสนใจหมายเลขสี่ แจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะ เนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงมาพร้อมเลี่ยมค่ะ หรือท่านใดจะสนใจหมายเลขเจ็ดนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะพี่เลี่ยมกรอบทองให้เลยนะคะ งดงามมากๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ได้รับองค์หล่อไม่พอนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้พี่ๆได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นชินราชอินโดจีนนะคะ ใต้ฐานมีตอกโค้ดด้วยนะคะพี่ๆ มาพร้อมเลี่ยม อ่า เป็นเลี่ยมจับขอบเงินเงินเก่านะคะพี่ๆ เงินผสมนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจน แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งขอเปิดด้วยเลยนะคะท่าน เป็นพระปิดตานะคะ ตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระสังวรพิมลนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อผงใบลานค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะ อักขระไว้ว่าวัดประดู่ฉิมพีเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจหมายเลขหนึ่งวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ท่านใดสายหลวงปู่โตต้องไม่พลาดค่ะพี่ๆดูเนื้อองค์พระนะคะเนี่ยค่ะเป็นคราบไขขึ้นตามซอกองค์พระใต้ฐานก็จะฝังตะกรุดเต็มนะคะหนึ่งดอกค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเช่นกัน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะปล่อยให้เลย สี่ร้อย บาท สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆไม่รอช้านะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้คงดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะพี่หากสนใจนะคะหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดให้แน่นอนค่ะพี่ๆจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่ๆมากันต่อที่หมายเลขสามนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญรอห้ายอดนิยมนะคะ เหรียญรอห้านะคะและเหรียญช้างสามเสียนนะคะพี่ๆท่านใดเก็บสะสมเหรียญกระสาบไม่ควรพลาดนะคะเป็นเหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะและเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะพี่ๆนี่ค่ะอยู่ในชุดเลี่ยมนะคะเป็นกรอบเลี่ยมไม้เก่าเดิมเลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะ เป็นกรอบไม้นะคะท่านใดรับรายการนี้นะคะได้รับไปถึงสองเหรียญค่ะเหรียญรอห้ายอดนิยมปล่อยเลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธานะคะเก็บได้เก็บนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่อ่าขออภัยด้วยนะคะเป็นจัมโบ้นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่สองของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์นี้แบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขห้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ตุ๊กตา เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นแรกนะคะจัมโบ้รุ่นแรกนะคะนี่ค่ะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นแรกเป็นเนื้อผงใบลานนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะปล่อยให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขหกค่ะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะ เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นแรกนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบเลยนะคะได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะได้ไปใช้งานได้สวยๆเลยนะคะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกค่ะแบ่งปันนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะเก็บกันให้ทันนะคะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขเจ็ดค่ะองค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่ค่ะองค์หล่อทองเหลืองงดงามมากๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆพร้อมหมูห่วงเลยนะคะแบ่งปันวันนี้ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะวันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ มากันต่อที่หมายเลขแปดค่ะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่านใดพอรู้จักหรือศรัทธานะคะอยากเก็บไว้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรหรือเปล่านะคะแบ่งปันให้ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุขใจค่ะพี่เนื้อทองแดงนะคะ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ หลวงพ่อหลิวนะคะเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะคะตอกโค้ดรุ่นสุขใจชื่อรุ่นดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองพร้อมห่วงๆเลยนะคะ แบ่งปันให้ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นด้าน ด้านหลังเหรียญนะคะ ยันอักขระท่านเต็มมากเลยมากเลยนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆวัดหน้าต่างนอกนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะเหรียญนะคะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่นานาเลยนะคะนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกค่ะเหรียญนี้ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆเนื้อสำริดเงินเก่านะคะ พระท่ากระดานค่ะ นะคะเซียนแหลมๆงดงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมเงินเก่านะคะพี่ๆด้านหลังเลี่ยมให้เต็มนะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระมเหสวนนะคะพี่ๆพิมพ์สองหน้าหัวกลับเนื้อสำริดเงินกุเก่าเดิมนะคะ เปิดโชว์องค์เนื้อพระด้านข้างเป็นเลี่ยมจับขอบเงินเต็มนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสามค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะพี่ๆเขี้ยวตัวยาวเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกระเช้าเงินเก่านะคะ นี่ค่ะเลี่ยมกระเช้านะคะพี่ๆ พร้อมหูห่วงเลยนะคะ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านเขี้ยวตัวนี้แบ่งปันให้ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ ใต้ฐานพี่ๆดูนะคะ ต่อโค้ดนะคะ วันนี้ไม่รอช้าพี่ๆตามเก็บกันให้ทันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมกระเช้าเงินเช่นกันนะคะ เป็นอินโดจีนนะคะ รายการนี้ค่ะ ท่านใดรับนะคะ แบ่งปันให้ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆดูนะคะ หน้าเหรียญท่านคมมากๆเลยนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากดวงตาจมูกนะคะเหรียญคมสวยๆค่ะพี่ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆเลยนะคะท่านได้รับเหรียญนี้ปล่อยให้เลยสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆหมายเลขสิบห้านะคะ เดี๋ยวให้ดูชมด้านหลังกันนะคะ พระครูวิชัยโสโภชหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะพี่ๆดูนะคะดวงตราท่านนะคะ นี่ค่ะจมูกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆดูขอบตัดนะคะนี่ค่ะ เห็นลายเส้นขอบตัดท่านชัดนะคะท่านใดรับเหรียญนี้นำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญโคมเหรียญสวยค่ะพี่ๆท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบหกค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้ค่ะมาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ นี่ค่ะตรงนี้นะคะเป็นแปะทองเดิมนะคะแล้วก็มีตอกโค้ดของหลวงปู่ทิมด้วยนะคะพี่พี่ แบ่งปันให้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะนี่ค่ะเป็นขาโต๊ะนะคะพี่ๆเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆหลวงปู่ทิมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะตรงนี้เป็นแผ่นทองแปะทองนะคะพี่ๆโค้ดหลวงปู่ทิมนะคะท่านใดศรัทธาหลวงปู่ทิมรายการนี้แบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเช่นกันนะคะพี่ๆเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะก้นนะคะพี่เป็นก้นทองนะคะนี่ค่ะเป็นก้นทองนะคะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ก้นเป็นก้นทองสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ ต่อมานะคะมาที่รายการที่สิบแปดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะพี่เนื้อลงยานะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อกันนะคะเนื้อลงยางามๆค่ะพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะแบ่งปันให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะสวัสดีวันอาทิตย์ ทุกๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้ค่ะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะวันนี้ค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขสิบเก้าค่ะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมนะคะ เหรียญพ่อไข่นะคะวัดบพิตรพิมุกนะคะพี่ๆแบ่งปันให้เลยนะคะเหรียญนี้ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบค่ะองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆเนื้อผงขาวนะคะใต้ฐานนะคะนี่ค่ะเป็นฐานดอกบัวสองชั้นนะคะองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดพระโคหรือเปล่านะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นวัดพระโคนะคะ แบ่งปันให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะอายุท่านนะคะ แปดสิบสองปีค่ะเป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามนะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะรายการนี้นะคะ ท่านใดรับนะคะ แบ่งปันให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ พี่ๆเหรียญพ่อปานนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเสือนะคะ พี่ๆหลวงพ่อปานนะคะ วันนี้แบ่งปันให้เลยที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ระลึกคณะสองนะคะ พี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ พี่ดูนะคะฐานท่านเต็มนะคะนี่ค่ะเศียรแหลมทะลุซุ้มนะคะ งดงามมากๆค่ะ ไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆมาพร้อมกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้กับพี่ๆได้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆท่านใดไว้นะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพี่ๆดูนะคะ เป็นหนาๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะคะพี่แต่เนื้อสวยเนื้อฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จค่ะ ท่านใดรับรายการนี้หมายเลขยี่สิบสามขอแบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นวัดมังกรเยาวราชนะคะน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะพี่ น้ำเต้าเรียกทรัพย์ท่านใดสนใจวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะ พี่เวลาเขย่านะคะ นี่ค่ะ เวลาเขย่ามีเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พี่เปิดได้เลยนะคะ เอาไว้เก็บนะคะ พี่ๆตรงนี้เปิดได้เลยนะคะ เป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะ วัดมังกรค่ะเยาวราชนะคะ นี้แบ่งปันให้เลยนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะพี่ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ หากดูแล้วชอบดูแล้วศรัทธา องค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทานจองทานได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีกับพี่ล่วงหน้าเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ